สบายดีพี่น้อง
ก็เอ๊ะ
พอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่
สบายดียามแลงพี่น้องมื้อนี้พากันมาซื้อบัวหดผักพี่น้องเอ้ย
บัวใหญ่บัวนี่
บัวน้อยบ่เนย เบิ่งก่อนนี่ตัวนี้คักแล้วเนาะนะท่านี่ทำนี่นะ
ถ้าเอาได้ตัวนี้
เบิ่ง
มันมีเฮ้ยจะได้มาใส่แล้วก็ขับ
เอาแบบใด
ลองเบิ่งกันตัวนี้
เออ จะอันเท่าไรเบิ่งเอาผ้าบ่เอาผ้าตัดบ่ เดี๋ยวเรามีผ้าตัดอยู่อ่ะนี่ตัดฟางนี่ โอ้ผ้าเราก็คักเลยพุ่น
โอ้
ซื้อให้พอดาวว่าจังอัน
ดูเด้อแป๊บเดียวขาได้ ได้
โอ้ขาวเนาะ อ่ะเลือกเบิ้งลูกเลือกเบิ้งตัวใดมักตัวใด
ฮะแบบนี้นะ
ตัวนี้ตัวปุ่มตัวนี้ ตัวปุ่มปุ่ม หรือเอาตัวนี้แบบนี้บ่
เราสิเบิ่ง
เออเลือกเอา
ถ้าอยากได้คือแบบแบบชาได้คือกันนะแบบนี้เออเอาคือกัน
แต่ปุ่มปุ่มก็งามมันตุกปุกดี อันนี้มันน้อยมันจอกหรอ เอาแบบเบิ่งดีๆเบิ่งข้างในมันดีๆ
ถ้าเบิ่งทางในมัน นี่ฮะเอาตัวนี้นาดี นี่นาดี
อืมแม่ชาจะเอาตัวนั้นบ่
เออหาเอาตัวนี้
เขาบ่อยากคือเจ้านะเนย
เขาจะเอาตัวนี้ดี
เออเอาตัวนั้นแล้ว มันปุ่มๆดี
นี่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 เห็นละเห็นละนี่ นี่ นี่เด้อ
เดี๋ยวคือกันเอามันแตกต่างกันเนี่ยนะนี่ปุ่มๆนี่ก็งามนี่
นี่เด้อไป นี่ ต้องเอามาลงกันคือกันก็ได้
นี่นะมีกานี่อีกนี่ ฉันเนยเอาตัวนี้นะถ้าเอาตัวนี้ฉันเนาะตัวนี้ก็งาม
ให้อยากได้ตัวนี้
เอา
นี่มันลงกันเหรอเด้เนย
สิมุนเอาบ่
ประกอบได้ได้ดีนะ มันประกอบได้ไง
เบิ้งหันเอาตัวตัวอื่นก็ได้เนยเบิ้งเบิ้ง
มันบอกคือกัน
อืมอันนี้มันบ่คือกันหูนี่มันบ่คือกัน อ่ะ ใส่เออบ่เป็นหยังติบ่หัวบ่หยังติปะ ไปจ่ายเงินบาทนี่บ่หดแต่นี่
กระดิ่งงัวฮะเด็กแบบนี้
ตอนแรกว่าสิเอากระถางแบบนี้กระดิ่งงัวกระดิ่งงัวเบิ่งถามเขาเจ้าก่อนมาหารใหญ่เนาะ
อุ้ยบัวคือขาแกะ เอ้ยเหม็นบัว
นี่ก็บัวแบบนี้นะมันบ่ทนนี่นะแบบมันหัวมันสิมักหัวแน่นี่
สิหมักหัวบัวแบบนี้
แบบนี้สิราคาถูก
เนี่ยนี่
แต่แบบนี้จักสิราคาส่ำใดเดี๋ยวเราไปว่ากันใหม่
หาคนงัวเลย
หากระดิ่งงัวให้น้องเนยก่อน
อุ้ยจะบังนาย
เอาแบบแพงไปเลยก็ดีเพราะว่าเราใส่ได้ระยะยาวแล้ว
อุ้ย กระดิ่งงัวสิ บัวหน่อย
กระดิ่งงัว
แยกอันนี้
นี่เช้าแบบนี้บ่
ว้า
พอดีมันหนักกลงกลง แบบนี้ก็ลง
เนี่ยมันจะสีเอาสีไหน สีฟ้า
สีฟ้าบ่
สีฟ้า
อืม เบิ่งแม่สิแกะเอาสีหยังก็เอาโลดนะเนยเอ้ย ตัวใดมันแกะง่าย
นี่นะตัวนี้นะ
เบิ่ง ตัวนี้สิตัวใหญ่กว่าเด้เนยเอาตัวนี้บ่เป็นหยัง
อ่ะตัวนี้แหละ
แกะออกนี่ผูกทกนี่
นะ อ๋อ บุกกะลิงยังอันนี้นะคือใหญ่แท้นะอุ้ย
อืมแบบนั้นโอ้บ่เอาดอกแบบนั้นนะ เอาแบบนี้แหละงัวน้อยเห็นแล้วสิเอากระดิ่งใหญ่มันก็บ่คือแล้วก็ซ้ำนี่แหละนี่กลางกลางนี่
กะลิง
เอาเสือกมานำเอา อืมไปได้บัวผู้ละอัน ป้าให้ขนมผู้ละห่อ อ่ะ ไปเลือกเอาผู้ขนมผู้ละห่อ
คนละห่อบ่
เออ อาหารใหญ่ แวะมาเอาสินนำ มายิบสิน
บางทุกอันนี้บ่เพชรทันใดอันนี้นะ
อ่ะสิลองกินบ่สะกิน เขาอยากกิ
ลองกิน
นนมน้องสิบ่อยากนำบ่ น้องเห็นว่าน้องอยากแล้วมันผัดเผ็ด
ยังมันสิบ่ค่อยเพชร แบ่งกันผู้ละ เอาสองหา คนก็ได้สาม กินกันหอนึงเลย
มันคืออีหยังสำหรับ ห่อละห้าสิบบาทผู้ใดอะ
ได้แต่หมองพริกมาอุ้ยบ่มี
แซ่บบ่ เผ็ดบ่
เพชรบ่เลย
ได้บัวผู้ละอัน
ฮ่า
พอได้ขายเฮาก็ปลูกกำลังงามเฮาก็ มันเป็นแนวใด
เฮ็ด
นั่นน่ะไผอยากซื้อ
ที่เบิก
บ่บ่ปลูกมาเที่ยง กลับมาฮอดเที่ยงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อ
เป็นอะไรเนยขนมน่ะ น่ะ
เฮ็ดแห้ง
เพชรแพง
ไม่ว่าหลินคุณละก็เอาไว้เตียงคุณบัวน่ะ
โอ้เอาลงไว้ตารางลูกบัวน่ะ
เลยมาเอาไว้เตียงเร็ว
มามารับกันลูก
อืมพี่เตียงพี่
ไปลูกพี่กำลังรับมึง เสียงรถมากตื่น
ได้แล้ว
ไม่ได้รับจ้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้รับจ้อย
ไม่ได้รับจ้อยสวัสดีครับ
ไม่ได้รับจ้อย
กระดิ่งงัวน้องเนย
ได้ทงยังอีก
ใช่ทุ่งทุ่งขนม นมเขา
ตึ๊ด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 
กับอัน ฮะ มาและเด้อแม่มาและเด้อติ้งติ้ง
ฮะ
นั่นน่ะ
สนใจทงขนม กำลังอยู่ กำลังอยู่เพราะเพลงอยู่
เว้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมป่าลุง
แล้วก็น้ำน้ำแล้วแล้วปลา
ทำไมป่า
ทุทุทุสวัสดีบ
ลุงมาเนี่ย
ลุง
ลูไว้ทุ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 แล้วทุแล้ว ปอดปอด
ซื้อให้แล้วเนาะบัวกับบาทนี้โหดบาทนี้
คนละอันเตะ
เฮ้ยนะ
คนละอันอีก
ช็อตนะช็อตนะ ปอนนะปอนนะ ปอนนะ
จัดไป
ภายในบัวบ่บะฮดระวังโลดตามหมอเทียงบัดนี้
อืม <laughs> มันก็บ่นักปานใดบัดนี้เนาะ
เออ บัวก็ซื้อให้แล้วบัวน่ะเนาะพอดีเลย
กัดแล้วมาให้เอื่อย
<laughs> กินขนมก็เอาให้หม้อน้อยๆอันน่ะอีก
ปอนเอื้อเนี่ย ปอนเอื้อเนี่ยนะ
อืมป้อนเขาจนเบิดพู้
ปอนเอื้อเนี่ย
เบิดแล้วมันก็สิว่าแล้วผู้มันหาได้บัดนี้
ลูกมันนะ
ปอนเนี่ยอันนี้
กินกินเองกินเองกินเองนั่น
ปอนเอื้อเนี่ยปอนเอื้อเนี่ย
กินเองกินเอง
ปอนเอื้อเนี่ยนี่นี่นี่ปอนเอื้อเนี่ยปอนเอื้อเนี่ย
เบิ่งในตกเบิดเลยบ่เอ้า
กินเองไว้กินเองไว้
ปอนเอื้อเนี่ยปอนเอื้อเนี่ย
กินเองกินเอง
ใส่จานผู้คนนั้นน่ะ
กินเองไว้กินเอง
ตัดลงตัดลงนะซะ อืมเบิดแล้วลูกเบิดแล้วพ่อ
แบบถ้ายุดแบบไม่นำยุดขีบห้าสิวะยังถือจะพัง
อืมว้าวลูกนะ
อืม
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
อืม
เป็นความลับบ่
ความลับได้ไร บอกก็บ่ได้น้องเนยเลยโอ้ยฉลาดแห้งปะลุงเอ้ย อืมกินลูกกิน
กินเด้ออ่ะ จุ๊บ เฮ้ยบนเหตุ
เด็กน้อยก็ไปอยู่ หลาย
อืม
หลายมื้อ
ปอนดูไหนนะปอนไหน
อยู่นำพ่อนำแม่ฮะก็ขึ้นมาอยู่ มื้อนี้บ่ลงไปหาเขาเลยได้บัดนี้
เฮ้ยยอดยงคอกยอดยงคอก
ถามว่าสินอนไสมื้อแลง
ถึง
นอนเทิง อาชาเด้
ถึง
นอนเทิงเบิดบาดนี้ โอ้ย นอนนำน้องบ่
ไอ้นั่นของแอร์น้อง
อืมเป็นหวัดกึกๆอยู่ พอได้ยังออกมานอนอยู่ฝีเท่าได้มื้อแหละตั้งแต่ชุไปพู้นบ่แม่นหาหกคืนแล้วบ่
เออถ้าได้นอนอยู่ในห้องโถงก็
อืม
ของใคร
ห้องใหญ่ๆ ได้เข้าไปนอนใน
เขาไปทางนั้นเด้อ
ก็นอนใกล้ๆกันทุกกันนอนอยู่ในห้องนะก็เปิดประตูไว้
อืมพอได้ก็นอนในในห้องโถงนะ
กูปิดไพ่ได้ป่ะนี่ สู้นอนในห้อง กูนอนบ่รับมันเหลือบตา
อืม
นั่งจะเข้าห้องอันนั้นได้ใช่ห้องบดจะกระเปิดไว้ให้ห้องเดียว ห้องตื่นขึ้นมาห้องยามเลย
เข้าห้องซะ มึงอยากเปิดมึงก็เปิดห้องมึงก็
พอได้นอนอยู่ผีเบิดคืนพอได้บ่ได้เข้าห้องแอร์น่ะ
มันไม่ใช่เยอะอยู่เออลาบูบู
บ่
บ่มีการใช้การเกิดขึ้นนอนแล้วก็คือนอนบ่มีการใช้อิหยังทั้งนั้น
บ่มีการใช้เลยบัดนี้ มีแต่เมียจัดการเอง
เออ
มันจีแล้ว
บูบู บูบูลูกบูบูมาหามอยากได้บ่ลูกลาบูบูนะ
หยุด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 
อืม
อืมคิดกันคิดกันเอออ้าว มันสีแล้วบูบู เคยไปข่าวของแอร์เจ๊
ก็บ่ได้ขาวยังว่านอนแล้วก็นอนตื่นเช้ามาเกิดลุก
ไปทางไผทางมัน
ทางไปทางมัน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของไผของเรา
ตื่นเช้ามาก็หดสวน
อืมแล้วแต่เด้เวียกไปเวียกมา
เออห้าสิหดสวนตื่นเช้ามา
โอ้ยป้อนเอื้อย
ลาบูบู
บูบู
ลาบูบูลาบูดูอยู่
Day to you
Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday
you. Happy birthday to you. เปล่าว่าสองสิ
อ่ะนาชาได้นาชายังบ่ทันเป่า
อืม
จูดให้นาชาเป่า
เราสิมาขี่จังพี่
อืมเอา อย่าเฮ็ดดิลูกอย่าไปนาชาชาชาจับใบมีดนะลูกน้องสิเฮ็ดอ่ะลองใหม่ลองใหม่
Happy birthday to
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday.
มันก็บ่จบจักเทื่อแหละเป่าวันนี้เป่าอธิษฐาน อืมเป่าเลย เออเอาเทียนออกกินมานี่ตัด
เอามาบวงเอื้อย
ตัดตัด
พาครึ่งเลยบ่
หน่อยกินทำได้ตัดทำนั่น
เยอะก็ดีนะ ยังไงนี่
ตัดทำได้ตัดทำนั่น
กิสดี
อืม
สดี
มีดบ่ขาวบ่
เอาอยู่ ช็อกโกแลต
บ่ไปได้ลูกบ่ไปสิไปเฮ็ดคุคุเค้กเลยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
กินเอาเพียงได้กันเอา Happy โบพอได้วะ อย่ามาเด้
อาจ้ากินทำได้ตัดทำนั่นเด้ออย่า
กินสันนี่
อืมเออทำกินทำกินเบิด
ใจ โอ้ย
ป้ามันสิมุนก่อนเลยมาบ่ไปลูกบ่ไป อืมนายหมามังกรนี่เข้าปากแล้วเนี่ยเบิ่งเบิ่ง อะไรเขากิน ไปหาเบิ่งพอปะ พอเฮ็ดหยังพอ พอเข้มเฮ็ดหยัง
กำลังขวดไข่
อ่าเป็นพ่อเข้มทำ น่า โอ้ยติดก้นติดก้น รุ่นรุ่นนั่นนี่ไม่ไม่เอาน้ำบ่
บอก กินวันนี้แหละไม่ต้องใส่น้ำดอก
น้ำลายผัดน้ำโหดว่า
สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีบ่สู่สู่คนซ่อง สาวน้ำมันนาได้จับป่าลุง
ไปดีพี่น้อง
ต่อกันอีกพี่น้องเอ้ยมันบ่จบจักเทื่อ
สบายดีป่าลุง
<laughs> เอาแบบยาวๆไปเลยเนาะ เด้อของสองสาว
สบายดีป่าลุง
อืม นี่ อ่ะพระเจ้าเอาสำกันเอาตัวนี้ก็เอา
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อ่ะสำคัญอะไรนะซ่าแม่น้ำปอน
อยากตัวสั้น
เดี๋ยวตัวน้อยๆมันก็แม่นอืม แม่น้ำบีออก
เอ้ย
ปันกันชิ้นแห้งพี่น้องเอ้ยจี้ให้น้องเอื้อยกับยากับปันกันกิน
เออ
เอาดูอ่ะ
อ่ะติ๊บข่าวด้วยแบบนี้
เอาไปที่ยกไปหานะ
ถ้าเอาไปเลยอ่ะฮะตากันลูกอ่ะมามาลูก
จะมันจบ
กินบ่มาห้ามบอกกินข้าวบ่ลูกอ่ะมามา
มันเพชรอยู่เด้อเอาผิดเด้อ
มันเผ็ดแล้วพอได้ใส่พริกอืม
อืม
ป้าถูกบันให้ชู
อืมเอาจองเลยไปเอ้าเอ้า
อืมอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มาให้แน่ขอแน่เอาบ่วงเอาบ่วงอ่ะ นี่เหนียวตัก
เว้นเพชรดิ คือบ่เพชรแต่พอดาว
คือคือ ไม่หรอเพชรอ้อ
โอ้ย มาอีกแล้วผมรถแมคโครมาอีกเลย อ่ะ
เอากินกัดบ่าฮะ
อืมอ่ะ
กัดไปได้จนดูว่าอยากสอดเท่าไหร่
อืม เลือดนิ่มได้เลือดออกแล้ว
ของแท้ ของแท้ได้กัด
อ่ะหมูบวบมาอ่ะกินหมูบวบค่ะ
นี่นั่งอยู่ซื่อบอกว่าน้ำมอมามามาเห็นอัพ
อืม
กระเดิดแล้ว
เขากินนมลายนั่นหนึ่งเนาะ
อืม
เขาบ่ค่อยกิน
พี่ตอนบอกผิดนะ
อ่ะ
เอาไข่จะมีแต่บอกผิดเดียว
เล็บตัวซอยแบบนี้ บัดนี้จะลองเปลี่ยนเป็นนุ่มพงถั่วเหลืองหน่อย ตัวนี้มันบ่ไหว
โอ้
บ่ไหวแล้วได้มันสั่งดุอะนะ บัดนี้มัน สั่งดุแล้วก็ใส่เงินหลาย แต่ว่าหม้อนมพงนี่ อาจสิสิลดลดลงแน่ อาจสิทบครึ่งพุ่นละ
อะเฮ็ดเจ้า
ลูกพี่เลย
ยับมากกันยังอันนั้น
อืม อืม
อืม อืม
อืม
มือก็ไปนำบัดเอ้า
คือดิตัก ตัก ตักตัก ตัก ขนมอ่ะ
ก็คือตักทางบ่
อืม ตรงตักความคือกันเนาะ อ๋อชั่วโมงจัก กินแห้งน้อยเดียวก็อิ่มได้กินบ่ข้าวเหนียว ไปเลือกไปลุงที่ให้ไปลุงที่ให้
ลูกจีจี้ยัง
พอจะยานแหละปะ อืม
มาห้ามคุณหอมบอกกินข้าวจ้ะ
ผมกินต้อง อุ้ม พาหลอกเรื่อยๆ เห็นให้ลืมนะเล็กหน่อย
นะกิน
เอามัมเอากลับกลับ
เอากิน
เรากินข้าวกิน
ใครอยากเหมือนว่าหลงขั้วไป ลูกเขาลูกอุ้มหล่อบ้าน ห่อบ้านอิ่ม
ตัวหนึ่งนะแม่พ่อ ตักงำกินตักงำกินตักงำกิน
อืม ดูแบบว่าทำ
ถ้ามันโอเคแล้ว
ตอนที่รับตอนแรกรถรถมาตื่นเลย
แม่ผมมาจะสื่อ
รถจอดปุ่มมันก็มื่นตา ลูกกูได้ ผมโมจักเป็นรถไทย
ที่ว่ามันกล้วยค่ะ มีมีเป็น
มาจกบักกะหรี่
นี่คือรถตู้ค่ะ
มันก็แย่ ตอนยังหวยไปแล้วคือ แล้วก็คือกินได้กลุ่มนะ
อื
หวยนะ
ม ลงวางอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็ได้ก็ได้แถวน่ะ หรือว่าปลาโคฮิระเดี๋ยวบ่แถวนี้โอ้ยกุ้ง ไปกิน
เราไปหาหาควายหอยไปหิ้วบักลายลายนะครบไม่ได้ซื้อหมูมาแล้ว ได้ห้าม เขียนหมูกระเตะไปห้ามเป็นขุบเอาแหวกทัน
เขียนโมไลฟ์บ่แถวหวยละ
ได้
อืม
เขาเรียกว่าอื่นมันชินชีวิตมันชินชีวิตเนี่ยเดี๋ยวกินก่อน
ไม่ว่าไง
เจ็ด เจ็ดคำ อุ่นใจคำ มันจะไม่ใช่กราฟหรือเรื่อง
อืมก็ เก้าคำวันจันทร์
พอพอจะกินเนาะแซ่บ พอเยอะกินหลับกิน แล้ว
เป็นแกงเค็มเครือกันแซ่บ
ขุดเบิ่งน้อยเดียวติดออกมานะนาย
กินเนาะ
เออน่าอยากไปอีกเลยอะเหนื่อยเนี่ย
มันก็เบื่อ
มากินแล้วค่ะยุ พอกันคลิปหนาแล้วป่ะลุงขอบคุณที่เขามาหับชมเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย